สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบนนะคะ วันนี้ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาเสริมประสบการณ์ค่ะ ในหน่วยเมื่อฉันเติบโตนะคะ เราเปลี่ยนหน่วยมาเรียนรู้หน่วยที่สองกันแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดว่าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยเมื่อฉันเติบโตกันดีกว่าค่ะ ในหน่วยเมื่อฉันเติบโตนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือฉันเติบโตได้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าฉันเติบโตได้เนี่ยเราจะผ่านช่วงอายุอะไรกันมาบ้างนะคะ เรื่องที่สองก็คือรูปร่างลักษณะนั่นเองค่ะเรื่องที่สามน้ำหนักและส่วนสูง เรื่องที่สี่อายุของฉัน และเรื่องที่ห้าฉันทำเองได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันเรื่องแรกเลยก็คือฉันเติบโตได้ เอ และเราเติบโตได้อย่างไรคะเด็กๆเราผ่านช่วงอายุอะไรกันมาบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าฉันเติบโตได้ เราเติบโตมาได้อย่างไรนะคะเด็กๆ ฉันเติบโตได้ เราผ่านช่วงวัยของการเติบโตนะคะ วัยแรกเลยคือวัยทารกนั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ยังอุ้มเราอยู่เลยค่ะเด็กๆ ส่วนวัยที่สองนะคะก็คือวัยเตาะแตะ เราจะเริ่มหัดเดินกันนั่นเองค่ะและวัยสุดท้ายของในช่วงอนุบาลก็คือวัยอนุบาลนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มมาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูเนื้อหาที่เกี่ยวกับในวัยแต่ละวัยของสามวัยนี้กันเลยค่ะเด็กๆ วัยแรกนะคะก็คือวัยทารกนั่นเองค่ะ วัยทารกนะคะจะมีรูปร่างลักษณะเนี่ยที่ตัวเล็ก แขนขาสั้น กลม เคลื่อนไหวร่างกายไม่คล่องตัวนะคะ เพราะว่ายังเป็นน้องที่แบเบาะอยู่นะ ต่อไปค่ะ คือวัยเตาะแตะเริ่มจะหัดเดินแล้ว เป็นวัยที่เพิ่งเริ่มหัดเดินนะคะ เวลาเดินจะหกล้มหกลุก เดินยังไม่แข็งแรงค่ะ เพราะว่าเป็นวัยเนี่ยที่เริ่มจะซนแล้วนั่นเอง ต่อไปนะคะคือวัยอนุบาล วัยอนุบาลนะคะ ร่างกายเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ สามารถช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น เคลื่อนไหวร่างกายและทรงตัวได้ดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ เอ และเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าตอนนี้เด็กๆอยู่วัยไหนกันบ้างคะ วัยทารก วัยต่อแตะ หรือวัยอนุบาลคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เราอยู่วัยที่สามแล้วก็คือวัยอนุบาลนั่นเอง เราสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และสามารถเคลื่อนไหวร่างกายหรือทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ เราอยู่ในวัยอนุบาลแล้วนะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับวัยทั้งสามวัยไปแล้ว ก็คือวัยทารก วัยต่อแตะ วัยอนุบาลนะคะ เราได้รู้ไปแล้วว่ารูปร่างลักษณะของแต่ละวัยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ครูเบนก็มีใบงานเสริมทักษะค่ะ ให้เด็กๆเติมใบหน้า ให้ทั้งเด็กหญิงเด็กชายให้สมบูรณ์เลยนะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ
I am so proud. What can I do? I can do my teddy bed. I can brush my teeth, shower and shampoo. Make myself clean and fresh. I am so proud. What can I do? I can do my teddy bed. I can brush my teeth, shower and shampoo. Make myself clean and fresh.